เพื่อนๆคะ ก็ตอนเราเข้ามานี้ต้อง จ่ายค่าเข้า แปดสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆ แปดสิบ บาทนี้เราสามารถเอามาแลก กาแฟตรงนี้ได้นะคะ
แต่ราคากาแฟ
แล้วก็แต่กาแฟแก้วละเริ่มต้น เก้าสิบห้า ใช่ไหมสกล แล้วก็พอเราสั่งกาแฟเสร็จแล้วเราก็จ่ายตังค์พร้อมกับคูปองนะคะ คูปองที่เรามูลค่า แปดสิบ บาทที่เราซื้อมาด้านหน้านะคะ แล้วก็เราก็จะได้ใบเสร็จพร้อมเพจเจอร์ใช่ไหม โอ้ น้องน้องๆพนักงานจะทำกาแฟเสร็จแล้ว เพจเจอร์นี้ก็จะดังนะคะ ดังเสร็จแล้วโอ้ เจ้าโบเจ้าโบชื่อโบเหรอคะ <laughs> อุ้ยสกล โบ <laughs> แล้วดังปุ๊บแล้วเราก็ไปรับกาแฟตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศที่นี่สวยสดสวยงามมาก พี่วันบรรยายให้ฟังไม่ได้ว่าแพงนะ คือว่าสมราคาของเขาค่ะ สมราคามากเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่สกลนั่งวิตกกังวล <laughs> เพราะกับคนไม่เคยกินกาแฟราคาแพง อันนี้ ต้องบอกเพื่อนๆว่า สักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ก็ บรรยากาศสถานที่ที่เขาทำขึ้นมา ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะคะ โอค่ะ ส่วนสกลก็จะนั่งรอกาแฟพอทำเสร็จเพจเจอร์จะดังขึ้นนะคะเพื่อนๆ